ษาไทยเป็นของตัวเอง มีอักษรไทยเขียนตัว แต่ไม่มีในยุคใดที่พระพุทธศาสนาที่นครปฐมไหม ไม่ได้เกิดที่นครปฐมเกิดที่ไหน จากสุโข
ต่อไป เจ้าหน้าที่ศาสนาพิธีเตรียมเทียนชนวนนะ ก็กราบอาราธนา ท่านที่5คุณนพรัตน์พลโกฏและครอบครัวตา12ผู้แทนคณาจารย์รีดำ15ผู้แทนคณาจารย์จังหวัด ได้เลยนะ
เตสัมพุทธรูไทยธรรม คุณโภเกตกรวม ความสำริดที่ดับอันตรายจงง่ายได้ ประสบประสงค์ จงลงมา ช่วยอำนวย จงมาดล ช่วยอำนวย เป็น พยาน
เชิญประดิษฐาน คณะอาจารย์จะมา ก็กำลัง ดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญ ท่านดร.
แต่ยาวไปเลยยาวไปเลยนะตรงไปอีกนะจับไว้นะโยมนะนี่ตรงไปนะ ถ้าตังนู้นได้จับตลอด
ตอนนี้หลวงพ่อจงก็เจิมที่
ไม่เป็นไร <laughs> แต่หนึ่งวิพอเขาดึงขึ้นไปโยมก็ต้องปล่อยเลยนะตรงนี้นะแต่ทางหลังนู้นก็
หน้า พระพักตร์ของพระร่วงเจ้านะคะ
เขาสามารถจับได้ก็ดึง ปล่อยต้องความทุกข์ไว้
พ่อจงก็จะ ปะพรม
นะอย่าดึงความทุกข์ไว้นะ
น้ำพระพุทธมนต์นะคะ
ว่าโอ หิทังยา
เปลี่ยนขึ้นไปประดิษฐ์บนยอดนะคะ บน
สายขิงปล่อยมาเรื่อยๆนะครับมีอะไรเชิญปล่อยมาเรื่อยๆใครที่ปล่อยตอนนี้เชิญเลย
องค์พระร่วงเจ้านะคะ พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันนะคะ
อาภาปัตโตปโมตติสุนากาตังสุมา วามังปทากินังปทากินังมโน
ไปตั้งตรง เก้าอี้วางหัน เดี๋ยวนิมนต์สวด พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด พรเลยนะครับ
ปุรา ปริปุเรนติโย สุขี เทียกายุโก ภาวะ เทียติโย วิวัจจันตุสัพพะ ปเทวตาสัพพะ